สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาจบแถวที่สิบเอ็ด เตรียมขึ้นแถวที่สิบสองของ อี พี ที่ยี่สิบสาม ถักเสื้อลายใบสับปะรดนะคะ โซ่สามมา แล้วก็มาถักหนึ่งหลัก หลักที่สอง ตรงนี้หลักที่หนึ่งเว้น มาลงหลักที่สอง แล้วก็มาเชื่อมต่อใส่โซ่ที่สาม เลื่อนโซ่เข้ามานะ เลื่อนโซ่เข้ามา เราจะมาขึ้นต้นอยู่ในช่องของโซ่สองจุดนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ถักขึ้นมาอีกหนึ่งหลัก โซ่สอง ถักขึ้นมาอีกสองหลัก ตรงนี้ก็โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า แล้วก็มาถักสองหลัก สองหลักนี่คือใบ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม แล้วก็มาลงในช่องในหนึ่งหลัก โซ่สาม มาลงในช่องที่สอง หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม มาลงในช่องที่สาม แถวนี้ก็จะยังเหลือสอง สองช่อง แล้วก็พันหัวเข็มมาถักใบก่อนสองหลัก โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า มาถักสองหลัก อันนี้เป็นลายที่หนึ่ง จบลายที่หนึ่ง แบบนี้ ทีนี้ก็มาโซ่ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สี่ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ โซ่สามนะคะ โซ่สาม แล้วก็มาลงตรงนี้เลย ปิดลาย อันนี้มาลายที่สองแล้วนะแถวนี้ก็ถักขึ้นมาเดิม โซ่ห้า สี่ ห้า แล้วก็มาถักใบ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นลายที่สอง ที่เหลือก็ถักวนไปจนจบแถวเลยนะคะ ลายต่อไปก็ถักเหมือนลายที่หนึ่งเลย นี่ก็ถักสองหลักก่อนใบ แล้วก็ค่อยโซ่ห้า มาถักลงจุดนี้ โซ่สามเพื่อจะมาปิดลาย ถักต่อเนื่องไปเลยค่ะ โซ่ห้า จบแถวที่สิบสองมาขึ้นแถวที่สิบสามนะคะ โซ่สามมาก่อนค่อยจบ แล้วก็ซีเข้าไปในช่องเนี่ย ดึงออกมาแล้วก็ดึงสี่ดึงผ่านอีก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ถักเพิ่มขึ้นมาอีกสองหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ พันหัวเข็มลงไปในกึ่งกลางเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาถักสองหลักนี้ก่อน ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ ในช่อง ในช่วงตรง ช่วงใบต้องใส่โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เฉพาะในช่องนี้ สาม หนึ่ง สอง สาม ในบัวบริเวณของลูกสับปะรดต้องใส่โซ่สาม ที่เหลือก็มาโซ่ห้า บัดนี้ สอง สี่ ห้า พันหัวเข็ม ก็โซ่ห้าอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาถักจุดนี้ สองหลักขึ้นมา โซ่สอง แล้วก็โซ่สองอีก มาถักจุดนี้ หนึ่ง สอง ทีนี้ก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาลงในกึ่งกลางของโซ่ห้า แล้วก็โซ่ห้าอีก สี่ ห้า มาถักใบก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามลูกสับปะรดก็จะลด อ่าช่องเข้ามาเหลือหนึ่งช่องนะคะ หนึ่งสองสามอันนี้ลวงลายที่สอง สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ถักไปค่ะเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันนี่ก็โซ่สองแล้วก็มาถัก สองหลักโซ่สองสองหลัก อืมตรงนี้ลืมแล้วเนี่ยโซ่ หนึ่งสองสามใส่โซ่สี่ เป็นไร สองสี่ห้าแล้วก็มาลง ถักไปค่ะ จบแถวที่สิบสามนะ โซ่สองมาก่อน โซ่สองมาแล้วก็สี่ดึงผ่าน แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามา ขึ้นโซ่สามไว้ ค่อยมาต่อกัน อี พี ที่ยี่สิบสี่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ